โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ Reaction ตัวอย่างจอมยุทธ์ภูตถังซานกันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับทักเข้ามาตั้งแต่ประมาณ 3 วันก่อนผมเพิ่งเห็นนะครับว่าพี่ครับพักเรื่องเกมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมา Reaction ตัวอย่างจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนจบให้หน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมก็เลยเอ้าถังซานมันจะจบแล้วหรออะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมก็ได้เห็นช่องนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วกันเนาะว่า ช่องเขาแบบว่าเป็นช่องของคนจีนแล้วกันนะครับนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับไอตัวพวกการ์ตูนของจีนหมดเลยนะครับแล้วผมเนี่ยไปเห็นตัวนี้ ตัวอย่างของ2วันก่อนนะครับตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้ตัวอย่างของ3วันก่อนก็เลยไม่รู้ว่าตัวอย่างไหนแบบว่ามันแบบอะไรยังไงเนี่ยก็เลยเอารวบยอดไว้ในคลิปเดียวกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกก่อนก็คือตัวอย่างนี้นะครับนะคือเห็นหน้าปกปุ๊บผมก็รู้แล้วดูทรงแล้วแม่งต้องเป็นตอนที่ถังซานมันแบบ แปลงเป็นแบบว่า2เทพในร่างเดียวอะไรประมาณนี้แน่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจ๊ขนลุกไอ้เหี้ย <laughs> อยากเท่ คือข้างขวาเป็นเทพสมุทรใช่ไหมข้างซ้าย เป็นเทพไอตัวของเทพชิงหลัว หรือว่าอาชูล่าเนาะ คือและถือข้างหนึ่งเป็นหอกข้างหนึ่งเป็นดาบเลยนะ เย้ <laughs> เอาเรื่อง ไอตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดปีกของเขาเนี่ย ปกติมันจะเป็นไอตัวหนามของแมงมุมใช่ไหมแล้วมันเหมือนอเวกใช่ไหมแล้วก็เลยกลายเป็นปีกเชี่ยเท่จัด นะครับอันนี้ตัวอย่างจริงนะตัวอย่างจริงนะ โอ้ ยางรอ นี่ครับซีกขวาเป็นเทพสมุทรซีกซ้ายเป็นเทพอาชูล่าเนาะหรือว่าเทพชิงหลัว แสดงว่าตอนนี้เป็นตอนที่ถังซานน่าจะเสียชีวิตแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ใช่ปะแสดงว่าตัวอย่างเนี้ยต้องเป็นตัวอย่างที่ไกลแล้วถูกไหม สังเกตผมนะ detail ของเขาก็คือแบบผมเนี่ยยังไม่ได้ขาวทั้งหมดนะ ตอนแรกไอตัวที่มันเป็นร่างอาชูล่าคือผมมันขาวหมดเลยถูกปะแต่คราวเนี้ยขาวแต่ตรงข้างหน้าใช่ไหมนะครับและข้างหลังเนี่ยก็ยังเป็นสีดำอยู่นะ คล้ายๆกับเจนนี่แบล็คพิงค์ใช่ไหมที่ตรงข้างหน้าก็เป็นสีขาวข้างหลังก็เป็นสีดำใช่ปะเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะว่าจะเป็นประมาณไหนนะ ตัวอย่างนี้คือแบบมี teaser นะมี teaser ดาบเทพชิงหลัว อันเนี้ยสังเกตถังซานคือแบบร่างผมขาวหมดแล้วใช่ไหม ทำบททดสอบแน่เลย อย่างหล่อ <laughs> หล่อจัด อย่างเท่ เจ็ดเค คือเคียลากนิ้มเท่จังวะ เอาเรื่องครับแบบ แสดงว่าผมไม่ได้อ่านนิยายมานะผมเลยไม่รู้ว่าตอนเนี้ย เป็นตอนไกลกว่าตอนเมื่อกี้หรือเปล่าแต่ผมมองว่าตอนที่ถังซานมันมีสองร่างอะในร่างเดียวอะผมคิดว่าน่าจะตอนไอตอนนู้นน่าจะไกลกว่าปะไอตอนเนี้ยน่าจะมาทำบททดสอบอยู่หรือเปล่า แล้วก็เห็นเพื่อนๆแบบมานั่ง spoil อะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้พอสมควรแล้วแหละแต่ว่า โอ้โหร่างมึงขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนอย่างสุดครับแบบ คือแบบ ก็อย่างที่บอกเนาะเป็นแบบสามเทพสูงสุดของแบบไอตัวนี้ใช่ไหมที่สามารถเขียนกฎได้ก็แบบ คือมัน tier สุดแล้วอ่ะเพื่อนแบบตัวมึงตันอ่ะของตันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วแบบ6ปีกับปีปีตรงเอาอะไรไปสู้วะก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สุดยอดจริงครับเดี๋ยวตอนที่แบบมีตัวอย่างหน้าเดี๋ยวเรามาดู reaction ต่อกันแล้วกันเนาะก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของช่องคนจีนเนี่ยไว้ให้ที่ใต้ด้านล่างคลิปด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ